ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นป .ห้า โรงเรียนอนุบาลวงศ์สวัสดิ์พัฒนา โดยครูอิ๋วภนิดาวงศ์สวัสดิ์
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคน มาพบกับครูอิ๋วกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในช่วงบ่ายนี้ คุณครูจะสอนแกรมมาไวยากรณ์ต่อจากช่วงเช้าเลยนะคะ ให้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือไปหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย นักเรียนทุกคนเปิดหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ มาดูแกรมมาไวยากรณ์ต่อจากช่วงเช้ากันนะคะ รูปประโยคคำถาม คำตอบว่าจะทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้นนะคะ ประโยคขึ้นต้นด้วย is หรือ are นะคะ และตอบด้วยคำตอบว่าจะทำสิ่งใดนะคะ มาดูข้อหนึ่งกันค่ะ รูปประโยคที่ประธานเป็น he หรือ she หรือชื่อคนนะคะ ประธานเป็น he เป็น she หรือชื่อคน และขึ้นต้นด้วย is นะคะ รูปประโยคคำถาม จะขึ้นต้นด้วย is ตามด้วย he หรือ she หรือชื่อคนนะคะ ตามด้วย going to ตามด้วยคำกริยาบอกสิ่งที่จะทำนะคะ หรือ or แปลว่าหรือนะคะ or or แปลว่าหรือนะคะคำกริยาบอกสิ่งที่จะทำนะคะ ตามด้วยเครื่องหมายคำถามหรือ question mark นะคะ เขาบอกว่าเขา เขาผู้หญิงจะตัวเลือกที่หนึ่งหรือตัวเลือกที่สองนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ Is he หรือ she หรือ Lucy นะคะ Lucy ก็คือชื่อคนนะคะ going to watch T V or play badminton นักเรียนอ่านตามครูค่ะ Is he Is she Is Lucy going to watch T V or play badminton มาแปลกันนะคะ เขา เขาผู้หญิง หรือลูซี่นะคะ จะดูทีวีหรือจะเล่นแบดมินตัน จะดูทีวีหรือเล่นแบดมินตันนะคะ รูปประโยคคำตอบค่ะ ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she ถามลูซี่ก็ตอบลูซี่นะคะ Is going to watch T V นะคะ แปลว่าอะไรคะนักเรียน เขา เขาผู้หญิง หรือลูซี่จะดูทีวีนะคะ มาดูข้อสองกันค่ะนักเรียน รูปประโยคที่ประธานเป็น you และขึ้นต้นด้วย are นะคะ ประธานเป็น you และขึ้นต้นด้วย are รูปประโยคคำถามจะขึ้นต้นด้วย are ตามด้วย you นะคะ ตามด้วย going to ตามด้วยคำกริยาบอกสิ่งที่จะทำนะคะ ตามด้วย or or อ่านว่า or นะคะ แปลว่าหรือ หรือนะคะ ตามด้วยคำกริยาบอกสิ่งที่จะทำนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถามนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ Are you going to watch T V? Or play badminton? แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่า you แปลว่าคุณ คุณจะดูทีวีหรือเล่นแบดมินตัน คุณจะดูทีวีหรือเล่นแบดมินตัน ถาม you ค่ะ ตอบ I นะคะ อ่านตามครูค่ะ I am going to play badminton. แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่า ผมจะเล่นแบดมินตันนะคะ ผมจะเล่นแบดมินตัน นักเรียนทุกคน มาฝึกอ่านในตารางกันนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ Is he going to watch T V? Or play badminton? ถาม he ตอบ he ค่ะ He is going to watch T V. อ่านตามคุณครูค่ะ Is she going to watch T V? Or play badminton? ถาม she ตอบ she ค่ะ She is going to watch T V. อ่านตามคุณครูค่ะ Is Lucy going to watch T V? Or play badminton? ถาม Lucy ก็ตอบ Lucy ค่ะ Lucy is going to watch T V. อ่านตามคุณครูค่ะนักเรียน ขึ้นต้นด้วย are นะคะ Are you going to watch T V?
All play badminton. ถาม you ตอบ I ค่ะ อ่านตามคุณครูค่ะ I am going to play badminton. โอเค แล้วไปฝึกอ่านกันนะคะ นักเรียนทุกคนมาดู Notice ค่ะ ข้อสังเกตนะคะ Short form กริยารูปย่อ จะเขียนว่า won't won't นะคะ Long form กริยารูปเต็มนะคะ เราจะเขียนว่า will not will not นะคะ รูปย่อจะเป็น won't นะคะ will not รูปย่อเราจะใช้ว่า won't นะคะ มาดูคำบอกเวลานะคะ time expression time expression คำบอกเวลานะคะ tomorrow อ่านตามคุณครูค่ะ tomorrow แปลว่าอะไรคะ tomorrow คือพรุ่งนี้นะคะ tonight อ่านตามคุณครูค่ะ tonight tonight ก็คือเมื่อคืนนะคะ คืนนี้นะคะ อ่านตามครูค่ะ in an hour แปลว่าอะไรคะ in an hour รู้ไหมคะ ในหนึ่งชั่วโมงนะคะ คำต่อไปค่ะ อ่านตามครูค่ะ soon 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 แปลว่าเร็วๆนี้ค่ะ soon coming soon เร็วๆนี้นะคะ ต่อไปค่ะ next month อ่านตามครูค่ะ next month next month ก็คือเดือนหน้านะคะ เดือนหน้า next week next week next week แปลว่าสัปดาห์หน้านะคะ next year next year next year แปลว่าปีหน้านะคะ next Monday next Monday ก็คือวันจันทร์หน้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนทุกคนเปิดหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ มาดูความรู้เพิ่มเติมกันนะคะ คำแรกค่ะ มองเห็นไหม คำแรกค่ะ คำว่า clean นะคะ มีความหมายว่าทำให้สะอาดนะคะ clean มีความหมายว่าทำให้สะอาด ส่วน clean up clean up หมายถึงทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ clean up หมายถึงทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ มาดูคำที่สองค่ะ course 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 แปลว่า ในที่นี้มีความหมายว่าหลักสูตรนะคะ เช่น cooking course cooking course แปลว่า หลักสูตรทำอาหารนะคะ หลักสูตรทำอาหาร มาดูคำที่สามค่ะ stay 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 แปลว่า พักอาศัยอยู่ พักอาศัยอยู่ ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะคะ ต่างกับ live live ก็คือ หมายถึงอยู่ ดำเนินชีวิตอยู่นะคะ live หมายถึงอยู่ ดำเนินชีวิตอยู่นะคะ เช่น I stay at a hotel อ่านตามครูนะคะ I stay at a hotel. When I go to หัวหิน แปลว่าอะไรคะนักเรียน I แปลว่า ฉัน ฉันพักที่โรงแรม เมื่อฉันไปหัวหินนะคะ ฉันพักที่โรงแรมเมื่อฉันไปหัวหิน มาดูคำว่า live กันค่ะ I live in Bangkok อ่านตามครูค่ะ I live in Bangkok แปลว่า ฉันอยู่ที่กรุงเทพ ฉันอยู่ที่กรุงเทพนะคะมาสรุปงานนะคะที่นักเรียนจะต้องส่งครูในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียน grammar ไวยากรณ์หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ จากนี้มาถึงตรงนี้เลยค่ะ ผมจะเล่นแบดมินตันนะคะ ในตารางนี้ไม่ต้องเขียนค่ะ มาเขียน notice ข้อสังเกตนะคะ ตรงนี้บันทึกลงสมุดด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย เขียนความหมายด้วยนะคะ ในคลิปคุณครูจะบอกอยู่นะคะว่า tomorrow แปลว่าอะไร tonight แปลว่าอะไร ให้นักเรียนเขียนความหมายไว้ด้วยนะคะ ตามในคลิปเลยนะคะ และให้นักเรียนเขียนความรู้เพิ่มเติมนะคะ ในหน้านี้ด้วยนะคะ จนมาถึงฉันอยู่ที่กรุงเทพตรงนี้นะคะ โอเค งานที่สองนะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการอ่านนะคะ ในตารางสีชมพูตรงนี้นะคะ ตามคลิปวิดีโอที่ครูได้อ่านให้ฟังนะคะ อย่าลืมส่งกันมานะคะนักเรียน สำหรับคาบนี้ ครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ